สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะ ดู วันนี้ เอาดินหมักมาให้ดูนะฮะ เปิดตัวขายเลยนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ ดินหมักอาจารย์ต้นนะฮะหนึ่งถุง สองเก้าเก้านะฮะมีค่าส่งนะครับสำหรับดินหมักหนึ่งถุงแต่ถ้าสองถุงไม่มีค่าส่งนะฮะแต่ถ้าสามถุงแปดร้อยบาทนะฮะดู ส่วนนี้ทาไป สองครั้งหรือสามครั้งไม่แน่ใจ การันตีเลยนะฮะเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนนะครับผมต้นเขาจะอ้วนนะฮะเขาสร้างเนื้อไม้ได้ไวได้ไวนะฮะ ใช้ดินหมักควบคู่กับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะฮะดินหมักหนึ่งถุงผสมน้ำได้สามถึงสี่ลิตรนะฮะ ดินหมักหนึ่งถุงผสมน้ำได้สามถึงสี่ลิตรแล้วก็เติมน้ำหมักอาจารย์ต้นเข้าไปสัก ห้าหกฝานะฮะกำลังดีนะฮะสำหรับหนึ่งถุง โดยประมาณนะฮะไม่มีตายตัวเติมเยอะงามเยอะนะฮะ เนี่ยนะฮะ ผมจะให้ดูนะฮะเขาแตกลายงาได้ไวมากนะฮะทาดินหมักเห็นไหมฮะ ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม แตกลายงาเพราะอ้วนนะฮะ เนี่ย ดู อันนี้ถ้วย สองจุดห้า ลิตรนะฮะ เกินครึ่งมานะฮะ กับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ให้ดูสภาพนะฮะ สุดยอดนะฮะ ใบก็ดกคุมไปหมดแล้วนะฮะเป็นยางสองห้าหนึ่งนะครับ น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นดินหมักอาจารย์ต้นฮะ ซื้อไปใช้นะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วไม่ผิดหวังนะฮะ ยางที่ทรุดโทรมอยู่ก็จะดีขึ้นจนกรีดได้นะฮะ ใช้น้ำหมักแล้วก็ ดินหมักควบคู่กันไปนะฮะสามถึงสี่ครั้งยางท่านจะกลับมาดีแน่นอนนะฮะ คือลองว้าวแน่นอนนะฮะถ้าพ่นหรือทาไป สามถึงสี่ครั้งนะครับผมผมจะให้ พาดูแถวนี้รวดเลยนะครับไม่ใช่ดูแค่ต้นเดียวนะฮะ ดูนะฮะ สองจุดห้า ลิตรนะฮะ ดูนะฮะถ้วย ใหญ่กว่ามือผมเยอะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ ต้นเล็กมาก อันนี้ไม่ได้กรีดนะครับเป็นธรรมดานะครับต้นกรีดต้นไม่ได้กรีดนะฮะ เนี่ย เครื่องหมายถูกไปว่าอะไรไม่แน่ใจไปว่าผ่านนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ ต้นเล็ก ผมจะให้ดูไปทั้งแถวเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าให้ดูแค่ต้นเดียวนะครับ เนี่ย ต้นนี้พักไว้ก่อนนะฮะ ต้นที่ไม่ออกแล้วก็พักนะฮะไม่ใช่ไม่มีน้ำยางนะฮะ มันออกน้อยแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ อันนี้ หนึ่งจุดห้า นะฮะถ้วยนะฮะอันนี้ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ดู เบรกอยู่นิดนึงดู สังเกตเนื้อไม้เขาสร้างได้ไวนะอ้วนเลยนะครับ อยู่ใกล้นะฮะแตกลายงานะครับ ทาแค่สองอาทิตย์นะฮะ <laughs> ดูนะครับแตกลายงานะฮะ เดี๋ยวแตกลายงาเพราะอ้วนนะฮะ ถ้าแตกลายงาอีกแบบนึงยุบมันจะอีกแบบนึงนะฮะมันจะเป็นยุบๆนะฮะ คนที่ใช้ยาเร่งนะ จะแตกอีกแบบนึงนะฮะนี่ถ้วย สองจุดห้า ลิตรนะฮะ บรรยากาศ ก็ประมาณนี้แหละครับปกคลุมนะตอนเย็นๆนะฮะ ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ มันจะมีถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรกับ สองจุดห้า ลิตรนะฮะเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ แตกลายงาครับผม เนี่ย ใช้ดินหมักผสมน้ำหมักของอาจารย์ต้นนะฮะ เนี่ยอันนี้ ในยะที่ว่าเรา เราเพิ่มผลผลิตแล้วนะครับผมแต่ว่า ผมอยากให้ใช้ควบคู่กันนะครับพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น เป็นประจำด้วยนะครับสวนนี้นะฮะสองสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับมันอยู่ตัวแล้วนะฮะแต่ถ้าใครซื้อไปครั้งแรกไม่เคยใช้แล้วพ่นทุกอาทิตย์นะครับสำหรับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะ แล้วถ้ากรีดอยู่ก็ทาด้วยน้ำหมักสูตรสองเอ้ยทาด้วยดินหมักของอาจารย์ต้นผสมน้ำหมักสูตรสองนะครับของอาจารย์ต้นนะฮะ อันนี้ถ้วย สองจุดห้า ลิตรนะฮะ เดี๋ยวให้ไปดูจนจนสุดสุดสอยฮะสุดสุดสายนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ถ้วย สองจุดห้า ลิตร ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร สามมีดนะครับลืมบอกไปนะครับ เนี่ย แตกลายงานะฮะถ้วย สองจุดห้า ลิตร ถ้วย สองจุดห้า ลิตร ถ้วย สองจุดห้า ลิตร นะฮะอันนี้เกือบเต็มเลยนะครับ นะฮะ ดู ดูนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ โอ้อลังการจริงๆนะครับ หมดแล้วฮะแถวนี้ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นะครับน้ำหมักสูตรสองเนี่ย ช่วยในการยางทรุดโทรมหรือยางหน้าตายให้กลับมากรีดได้นะฮะ พ่นไป สามถึงสี่ ครั้งเนี่ยกลับมากรีดได้แน่นอนนะฮะ อ่า บางทีก็สองครั้งครับแล้วแต่นะครั้งสองครั้งบางทีถ้ายางบางเจ้าไม่ทรุดโทรมมากนะครับแต่ที่แน่ๆค่ากลางมันสัก สามสี่ ครั้งนะครับ การพ่นน้ำหมักสูตรสองของจันต้นเขาจะแดงมีออร่าอย่างเงี้ยครับอ้วนอย่างเงี้ยครับ พ่นทั่วลำต้นนะฮะสามฝาต่อน้ำหนึ่งถังถังสิบแปดลิตรยี่สิบลิตรนะฮะพ่นไปเลยนะครับ แรกๆก็อาจจะพ่นถี่หน่อยฮะอาทิตย์ละครั้งนะฮะสามครั้งแรกครั้งที่สี่เป็นต้นไปก็สองสามอาทิตย์ต่อครั้งนะฮะ มันก็จะต้นก็จะมีออร่ามีความแดงอย่างเงี้ยฮะ นี่แหละฮะสังเกตไหมฮะ เหมือนคนนะฮะหน้าแดงก็มีแรงนะครับผม นี่แหละครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับเนี่ยฮะ ดินหมักอาจารย์ต้นนะฮะโคนดินนะฮะ ขอบคุณครับ